ไร่อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง ลืมกลิ่นหอม ฟุ้ง ลืมบ้านทุ่งหญ้าคา สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ แสงแดดฮ้อนวันนี้ เที่ยงเที่ยง อ่ะกลับมาเจอกันน้าหนวดนะครับ วันนี้น้าหนวดจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเก็บ ดอกทานตะวัน นะครับ ทานตะวันที่เราปลูกไว้ ในแปลงของ มะเดื่ออุทุมพรนะครับ ที่เราจะปลูกมะเดื่อไว้เป็นตอนะครับ แล้วเราก็ปลูกทานตะวันข้างบนทางนี้ก็จะเป็น แปลงหม่อนนะครับ ทานตะวันนี่ดีอย่างหนึ่งเวลาเราปลูกปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะเป็นพืชคลุมดินไปด้วย นะครับ นอกเหนือจากเป็นพืชคลุมดินแล้วเป็นพืชที่ เป็นดอกไม้ที่สวยแล้วก็ดอกใหญ่ นะครับ รวมไปถึงหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือ ดอกเขาหรือว่าเมล็ดของเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย พวกนี้ก็สามารถจะทำปุ๋ยได้เลยนะฮะวันนี้น้าหนวดก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ย นะครับ มาเก็บ เมล็ดทานตะวันมาเก็บดอกทานตะวันกันเดี๋ยวมาดูดอกใหญ่มากเลย อ่ะเริ่มเก็บได้แล้วตอนนี้ดูลักษณะเขาเนี่ยคือหน้างอคอหักเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม นี่น้าหนวดจะเก็บ ผมจะ ตัดนะครับแล้วก็ นี่ดู เดี๋ยวจะเทียบกับหน้าน้าหนวดให้ดูนะ ทั้งที่เราเป็นคนหน้าใหญ่ เห็นไหม เห็นไหม เทียบกันแล้วดู ใหญ่กว่าหน้าน้าหนวดอีก และนี่คือเมล็ดของเขานะครับ นี่เห็นไหม ชัดหรือเปล่าไม่รู้ พอเราเคลียร์ไอ้พวกเกสรก็ออกปุ๊บเนี่ย เมล็ดก็อยู่ข้างในเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหม ฮะ เมล็ดพวกนี้เราเอาไปไหน เมล็ดพวกนี้เราเอาไป จำหน่าย <laughs> ได้เวลาเก็บเกี่ยวไปจะไปเก็บกัน วันนี้กุลิโกะไม่มานะหนวดเก็บคนเดียวเลย แต่ต้องใส่ถุงมือนะฮะเพราะว่า ไอ้ที่คอเขาเนี่ยก็จะมีเป็นขนขนหนามๆนะฮะ นี่ดอกใหญ่มากใช่ไหมฮะ จะมีเป็นขนขนหนามๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเก็บปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องใส่ถุงมือ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่เจ็บมือ บุญนำพาหรือวาสนา น้อม นำนี่ดูว้าว เห็นไหมฮะ สุดยอด เราจะตัดแบบนี้แล้วก็เอาไป วางไว้ในที่ ที่ร่มก็คือเราเหมือนกับเราไปผึ่งไว้นะไปผึ่งลมไว้ นะครับ ข้อดีของเมล็ดตะพานไอ้เมล็ดตะพาน <laughs> เมล็ดทานตะวันสายพันธุ์นี้ ข้อดีของเขาก็คือ สามารถจะนำเมล็ดเนี่ยไปปลูกต่อได้ ชั่วกาลนานเทิน ดอกนี้เหมือนกับเมล็ดร่วงไปหมดแล้วเลยฮะดูดิ พอถึงเวลาพออายุเขาได้ปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดเลยนะครับ เหมือนกับมีมดมากินหรือว่าพวกแมลงนะฮะ ก็จะ มากินบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติ ได้เยอะเลย เพียบ เป็นทานตะวันที่มีขนาดดอกที่ใหญ่จริงๆเลยฮะดูดิ โห เดี๋ยวเก็บต่อแป๊บหนึ่ง